สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อมหานำเอาพระบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับเป็นบล็อกพิมพ์ อีกบล็อกพิมพ์หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นองค์ที่สาม คลิปที่สามที่พ่อมหานำมาลงในวันนี้นะครับ ตาม ตามคำคอมเมนต์ถามของเพื่อนสมาชิกนะครับท่านถามไว้หลายเดือนแล้วครับ สามสี่ เดือนแล้วต้องประทานอภัยมาณโอกาสนี้นะครับเพื่อนสมาชิกก็ไม่ทราบว่าเจ้าของกระทู้ท่านอยู่แห่งหนตำบลใดนะตอนนี้หรือว่าท่านเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าหากว่าท่านติดตามอยู่เนืองนิดก็ พ่อใหญ่มหาได้ ทำตามแล้วนะครับถือว่า ได้ทำ หน้าที่ ที่ท่านได้ถามมาแล้วนะครับ หรือว่าหากมาแม้ท่านยังไม่ได้ติดตามชมตอนนี้ก็ อัปโหลดคลิปที่เจ้าของกระทู้ถามไว้แล้วนะครับทั้งสามองค์ก่อนหน้านี้ เอามาลงให้ดูแล้วองค์นี้เป็นองค์ที่สามนะครับเป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิ์แล้วก็ มีวันนะนะวันนะแตกลายไข่นกประหลอดนะองค์นี้ ลักษณะการแตกลายไข่นกประหลอดนี่เพื่อนๆดูซุ้มระฆังเห็นไหมครับ ซุ้มระฆังองค์นี้ก็จะไม่ติดขอบนะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้จะมีสอง สองแม่พิมพ์นะนี่ถ้าเป็นลักษณะ ซุ้มระฆังที่ไม่ชิดขอบเนี่ยก็จะเป็น หลังเสี้ยนไม้หรือหลัง กระดานหรือว่าหลัง หวีเสนียดอะนะที่เราเรียกกันแต่องค์นี้พระมหาเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้นะ ครูบาอาจารย์ท่านว่าเรียกว่าหลังหวีเสนียดก็ไม่ว่ากันนะครับนี่คือด้านด้านหลัง อ่านี่คือด้านข้างเห็นไหมครับนี่ การปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังเนี่ยทำให้มวลสารโยไปตามการปาดอย่างเงี้ย นะ ดูพระพักตร์เนี่ยโอ้โหเป็นผลมะตูมนะ องค์นี้แท้แน่นอนนะครับครูบาอาจารย์ท่าน เมตตาแนะนำอันองค์องค์เกศจิ๋วนะองค์เนี้ยดูเกศเกศจิ๋ว เราเรียกอีกนะว่าองค์เกศจิ๋วนะครับนี่ สวยงามเห็นไหมครับ หาดูหาชมยากนะครับพระบ้านๆนะอย่างเงี้ย เนี่ยดูไหลตกทั้งสองข้างนะครับ ซุ้มระฆังอวบใหญ่ เดี๋ยวให้ดูกล้องขยายเลยนะครับเนี่ย องค์นี้เป็นคลิปที่สามแล้วที่พระยมหาได้นำมาลงนะถือว่าแก้ แก้คำถาม แก้ปัญหาได้แล้วนะท่านถามมาก็ เอามาตอบนะ บัณฑิต ปราชญ์เมธีคุยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ เป็นคำถามที่มีประโยชน์แล้วก็ลักษณะการถามของท่านเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะ ลักษณะการถามของท่านเนี่ยมีจิตวิทยาในการถามนะ <laughs> แต่เสียดายพระมหานี่ตอบช้ามากนะ สามสี่ เดือนนะจนเจ้าของกระทู้นี่ท่านอยู่ประเทศไหนก็ไม่รู้นะในโลกนี้ หรือว่าท่านไปต่างประเทศแล้วหรือว่าท่านไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ อยู่ใน หุบเขาหรือว่าอยู่กลางทุ่งนาหรือว่า อยู่กลางป่าในไร่อะไรนี่ <laughs> นะ ต้องประทานอภัยนะที่ตอบช้านะประทานอภัยมากๆนะครับท่านสมาชิก เนี่ยองค์นี้เรียกว่าองค์แตกลายกับนกประหลอดนะ เพื่อนสมาชิกลองดูลายกับนกประหลอดก็ได้นะ เขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ดูซุ้มระฆังสิครับ สวยงามนะครับซุ้มระฆังนี่ เนี่ยลักษณะ เนี่ยลักษณะไว้ผาซี่ท่านก็เรียกเห็นไหมครับเนื้อซุ้มระฆังนี่ม้วนเข้าไปด้านในเลยนะ เนี่ยลักษณะซุ้มระฆังนี่ม้วนเข้าไปเลย เนื้อนี่ม้วนเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นคลื่นลงเลยนะ อย่างเงี้ยคลาสสิกมาก องค์นี้คลาสสิกไปกว่านั้นนะมี ทองคำอยู่ด้วยนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ มีมีแร่ทองคำอยู่ด้วยเราจะให้เพื่อนๆได้ดูนะ ดูแร่ทองคำนี่จบเลยนะองค์นี้ แต่พระยมหาก็ไม่ทราบว่ากลุ่มพาณิชย์เขาจะ นิยมหรือเปล่าบล็อกพิมพ์องค์หลวงสิทธิ์เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดู ตรง หัวเรือสำเภาเชิดขึ้นเนี่ยที่ท่านเรียกนะ จะเป็นขยักอยู่นะจะมี จุดเล็กๆสามจุดอยู่ตรงนี้นะ บางครั้งเนี่ยสองสองเม็ดรวมเป็นเม็ดเดียวคือเม็ดใหญ่ก็มีอยู่ที่เราจะมองนะเนี่ยอย่างนี้นะ เรียกว่าปมพิเศษเลยนะเพื่อนสมาชิก เดี๋ยวพระยมหาจะให้ดูเม็ดทองคำนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้นะ เป็นเม็ดทองคำให้ดูก่อนนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือเม็ดทองคำนะ เนี่ยเท่ากับเม็ดงาเลยนะ ตรงนี้เม็ดทองคำนะครับ แปลกมากองค์นี้นะมีเม็ดทองคำ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ย หนึ่งสลึงได้เลยนะเม็ดทองคำเม็ดเนี่ย เม็ดใหญ่มากนะ เท่ากับเม็ดงาเลยนะ องค์นี้นะ เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิก แล้วก็ให้ดูใกล้ๆเลยนะองค์นี้ นี่คือพระพักตร์นะ แตกลายกับนกปลอดที่เราเห็นเนี่ยน้ำตาลเนี่ย น้ำมันตังอิวนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย คราบน้ำมันตังอิวนี่คือเม็ดแดงนะ เม็ดแดง นะดูการแตกของเขานะครับองค์เกตจิ๋ว คนเกตจะอวบปลายเกตแหลมมากแหลมจนแบบสะบัดนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยก็สะบัดเอียงมาทางด้านด้านขวาเราซ้ายขวาแล้วก็สะบัดขึ้นอีกไหมนี่ เสียงสวยสะบัดขึ้นแล้วก็ดูการแตกลาย เนี่ยแตกลายธรรมชาติต้องแตกลายอย่างนี้นะครับ เนี่ยเนื้อด้านในเห็นไหมครับ เนื้อด้านในก็ม้วนเข้าไปด้านในนะ ม้วนเข้าไปด้านใน เนี่ยความงาม องค์นี้พระยมหาลงในสมาคมกลุ่มเฟสนะก็ขอเปิดราคาแล้วนะ แต่ว่าพระยมหายังยังไม่พร้อมนะ นี่เอาไว้ดูเอาไว้ชมบารมีท่านนะ เงินทองเป็นของนอกกายนะ มีเท่าที่เรามีใช้เท่าที่เราพอใช้นะ มี เท่าที่เรามีใช้เท่าที่เราพอใช้ เนี่ยเพื่อนๆดูดูเนื้อด้านใน ซุ้มระฆัง อวบใหญ่สวยนะ เนี่ย เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำก็กระจายอยู่ทั่วไป เนี่ยเพื่อนๆดูดูคราบน้ำมันตังอิ้วเขาสิครับ แดงอมน้ำตาลเนี่ย ชัดเจนนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เรามาดูตรง เม็ดไข่ปลาที่ พ่อใหญ่มหาบอกเพื่อนสมาชิกจุดสังเกตนะ ถ้าลักษณะการชะแงงขึ้นตรงนี้แล้วเป็นเม็ดๆเนี่ย ท่านเนี่ยเจ็บเลยนะครับ งดงาม เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเส้น คล้ายกับเส้นผมงอกของเจ้าคุณท่านนะ เนี่ย เนี่ยเป็นเส้นเลยนะเพื่อนๆนี่ดูสิครับ คล้ายกับเส้น เส้นผมที่ที่งอกแล้วนะ ของเจ้าคุณเที่ยงมาเป็นส่วนผสมของมวลสารเห็นไหมครับเนี่ย หลายเส้นนะครับ งอกขึ้นมา ความงาม ความงามศิลปะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังนะครับเนี่ยด้านหลัง หลังวิเสนียดหรือว่าหลังเส้นไม้นะครับเนี่ย งดงามนะครับโอ้โหแบบ เห็นนี่คุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เห็นนี่คุณพระคุณเจ้านี่สวยงาม เนี่ยเราดูลายเส้นนะ เนี่ยลายเส้นเนี่ยไม่ตึงนะไม่เรียบตึงเห็นไหมครับ เนี่ยขยุกขยิกเห็นไหมครับเนี่ยขยุกขยิกขแยกขยนท่านออกมาอย่างเงี้ย นี่คือความงามของท่านนะครับ คลาสสิกมากนะเพื่อนสมาชิก นี่คือด้านหลังนะหลังวิสเนียดพอมาดูด้านด้านข้างนะ องค์เกศจิ๋วองค์นี้นะครับ เพื่อนสมาชิกเห็นเม็ดแดงไหมครับเนี่ย เนี่ยเม็ดแดงนี่คือเม็ดดำนะ สวยงามแล้วเราก็จะเห็นเหมือนกับมีคราบนะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะ เนี่ยคราบแคลไซต์อนาโคไนท์ขึ้นแบบมันวาวเลยนะเพื่อนๆนี่ ดูสีสันเขานะ เนี่ยกล้องไฟมหานี่ขยายสุดก็ได้เท่านี้แหละครับ งดงามมากนะครับ นี่ก็เม็ดทองนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย นี่ก็เม็ดทองคำ แร่ทองคำนะ แร่ทองคำเห็นไหมครับนี่ อยู่ในองค์พระนะติด เนี่ยคลาสสิกมากนะเพื่อนๆองค์เนี่ยมีสองจุดนะ องค์ เรียกว่าองค์แตกลายกนกประหลอดเนี่ย แร่ทองคำติดอยู่สองเม็ดเลยนะเท่ากับเม็ดงาเลยนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยเท่ากับเม็ดงาเลยนะ เราค่อยๆดูกันไปนะครับนี่ นี่คือเม็ดดำ แล้วก็ เม็ดทองคำ แหล่งที่สองที่เห็นนะ ความงาม คลาสสิกมากนะนี่ก็บ่อน้ำตา เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับนี่บ่อน้ำตานะโอ้โหแบบเนื้อแบบ เนี่ยเห็นไหมครับ แคลไซต์อนาโคไนท์ขึ้นปกคลุมเต็มเลยนะครับเนี่ย นี่คือเม็ดดำนะครับ เม็ดดำเหล็กไหลไฟดำเนี่ยครับ ความงาม บ่อน้ำตานะ เนี่ยเป็นจุดเลยนะครับเนี่ยเม็ดพระธาตุ เนี่ยเนี่ยเราเรียกว่าเม็ดพระธาตุเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ เนี่ยความงามของท่าน นี่ก็เม็ดทองที่ให้ดูไปแล้วนะ ตรงนี้มีเม็ดทองสองจุดนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เม็ดทองคำ ความงาม เม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดหยก เม็ดทองคำ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเม็ดทองคำเห็นไหมครับนี่ ให้ดูไปแล้วนะก็ก่อนหน้านี้นะครับนี่เม็ดทองคำ เม็ดทองคำนะครับ องค์นี้มีสองจุดนะครับเม็ดทองคำ เนี่ยเพื่อนๆดูก้อนมวลสารก้อนนี้สิครับนี่ เป็นการปาดเห็นไหมครับ เขาก็จะหายไปตามรูของการปาดเนี่ยครับนี่ ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังปาดไปอย่างนี้นะครับนี่ปาดขึ้นไป นี่เขาก็จะรู้ไปตามการปาดอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พยมหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ